สวัสดีค่ะ ร้านมัดย้อมเปิดแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ สีใสเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ผ้านี้ก็จะสวยนะคะ ผ้านี้ก็จะมีสีเหลืองสี
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา 20 บาทค่ะ
ผืนละกี่บาทนะคะ
ฮะ
ผืนละกี่บาทนะคะ
10 บาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
ฮะ
เท่าไหร่นะคะกี่บาท
20 บาทค่ะ
20 บาทเลยเหรอลูกโอ้โหน้องปิ่นพลอยใส่สีสะท้อนแสงเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กางเกงก็เหมือนกันค่ะ
กางเกงก็ผ้ามัด
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีเหลือง สีชมพู แล้วก็สีส้ม
ไหนเอาอันไหนสวยดูซิ ดูซิอันไหนสวย
ก็คนจะสั่งก็สั่งก็ได้เลยนะคะ จะได้เอาไปให้นะคะ มีสีน้ำเงิน สีเขียว สี ชมพู อันนี้
เข้ามาข้างในไหม
ดูอันแรกก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นเสื้อที่สวย เสื้อนี้ก็จะเป็นธรรมดานะคะอ๋อ
หันด้านหน้ามาสิ
นี่ด้านหน้าค่ะ
ไปดูข้างบนสิสวยไหม
มาดูข้างบนกันนะคะ
นี่
อันนี้ก็เป็นสายรุ้งนี่
อันนี้กำลังตากยังไม่ได้รีดยังไม่แห้ง ใช่ไหม
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวันปีใหม่ค่ะดู อันนี้วันปีใหม่นะคะ
ปิ่นพลอยชอบลายนี้เหรอ
ชอบอะไรนะ วันปีใหม่ แล้วก็จะมีหัวใจ ถ้าใครจะสั่งหัวใจก็สั่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราส่งให้นะคะ หัวใจหัวใจ
รถเยอะ
แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็เสื้อขนม อันนี้ก็จะเป็นใส่ลุ้งนะคะ อันนี้ก็จะมีสีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียวสีนะคะ แล้วก็สีชมพูค่ะ อันนี้ก็จะมี สี
พาไปดูข้าวเกรียบเร็ว
พาไปดูข้าวเกรียบกันนะคะ
ร้านน้องปิ่นพลอยขายอะไรอีก ขายอะไรอีกพาไปดูเลย เข้ามาด้านในนะลูก
เป็นกุ้งนะคะ
ขายอะไรอีก
กุ้งเฉยๆ แล้วก็นี่กุ้งออกใหม่นะคะ นี่นะคะ กุ้งออกใหม่ค่ะ
ถุงกี่บาท
กุ้งเลยนะ2 บาทค่ะ
<laughs> แล้วขายอะไรอีกขายอะไรอีกพี่พลอยดูซิขายอะไรบอกพี่ๆสิ
ไข่กุ้งใหญ่นะคะ แล้วก็ขายปืนฉีดน้ำนะคะ ถ้าใครวันสงกรานต์แล้ว ก็ซื้อจากร้านเราได้เลยค่ะ นี่อันนี้สวยงดงามมากเลยค่ะ โอ้อยากซื้อมากเลยอะค่ะ
พี่พลอยขายปืนฉีดน้ำด้วยกี่บาทคะปืนฉีดน้ำ
ฮะ
ปืนฉีดน้ำกี่บาทลูก
10 บาทค่ะ
กี่บาทนะ
10 บาทค่ะ
โอ้โห ปืนฉีดน้ำ10 บาทก็มีนะคะโอ้โห
อันนี้ราคา 20 บาท นี้10 บาทนะคะ
เอาไปดูอะไรอีก
มีไดโบพัทด้วยค่ะ นี่ค่ะไดโบพัท
กี่บาทคะ
อะไร180 ค่ะ
อันนี้ดูราคาถูกต้องค่ะเอาไปดูอะไรอีกคะด้านนู้นค่ะด้านนู้นขายอะไร
แล้วก็อันนี้ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
และ
S
SB ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
180เหมือนกันค่ะ
ถูกต้องถูกอันนั้นถูกเอาไปข้างหน้าเลยมีขายอะไรอีก
อันนี้ถุงเล็ก
ถุงละเท่าไหร่
เดี๋ยวเอาออกมาก่อนนะคะ
ถุงกี่บาทคะ
นี่นะ2 บาทค่ะ
2 บาทอีกแล้วนะคะโอ้โหอันนี้กังหันลมมันกี่บาทลูก
ถ้าเราสี่ก่อนนะ
เท่าไหร่
น่าจะ
เท่าไหร่กี่บาทขายกี่บาทคะ
10 บาทค่ะ
10 บาทนะคะโอ้โหลดแลกแจกแถมกันไปเลยทีเดียวต่อไปค่ะขายอะไรอีก
ต่อไปก็ขายแบบยดยามมากเลยนะคะสีอ่อนค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ ข้างบนเท่าไหร่
อันนี้นะ80 ค่ะ
80 บาทถูกต้องข้างบนเท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
10 บาทอีกแล้วนะคะโอ้โหขาดทุนย่อยยับไปเลยนะคะ ข้างบนเท่าไหร่คะอันใหญ่ๆเนี่ยเท่าไหร่คะ
180 ค่ะ
เท่าไหร่นะ
180 ค่ะ
ถูกต้อง
อันนี้ใส่เสื้อสงกรานต์เฉยๆนะคะไม่ใช่วันสงกรานต์นะคะ
อ๋อใส่เสื้อไปก่อนใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นสีอ่อนๆน่าจะ180 ค่ะ
<laughs> ถูกต้องค่ะ
อันนี้
ข้างบนเท่าไหร่คะมีอะไรบ้าง
100นะคะ
อ่า
อันต่อไปก็จะเป็นสีแบบ รสยามถ้าใครอยากลองกินอาจจะอร่อยก็ได้นะคะ
ร้านอะไรร้านน้องปิ่นพลอยชื่อร้านอะไรคะเรนโบว์2ค่ะร้านคุณย่าเรนโบว์อะไร เรนโบว์โคมลอย
โบคมลอย
เข้าไปข้างในหน่อยค่ะรถเยอะค่ะ บอกพี่ๆซิมาอุดหนุนร้านน้องปิ่นพลอย
อุดหนุนน้ำปิ่นพลอยด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็มีนะคะ แต่ฝั่งนู้น
ไหนคะ
ทำกวาดค่ะ
วันนี้แดดส่อง
อันขอความสะอาดนิดนึง
ไปทำความสะอาดไป ช่วงระหว่างรอลูกค้าก็ทำความสะอาดไป
ขายลูกค่ะ
มาอุดหนุนน้องปิ่นพลอยด้วยนะคะบอกพี่ๆสิ
อุดหนุนน้าปิ่นพลอยด้วยนะคะ
เข้ามาเข้ามารถใหญ่มาแล้วไปเข้าไปอยู่ข้างในดีกว่ารถมาเยอะ
เย้ ได้ไปเล่นน้ำต่อแล้ว
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะ
ปืนฉีดน้ำก็มีนะคะ นี่ เสื้อซีมี
หนูชอบอันนี้มากเลย หนูอยากซื้อมากเลยค่ะ
อ้าวจะซื้อของตัวเองแล้วหนึ่ง
ซื้อ <laughs> จองไว้แล้วหนึ่ง
<laughs> จ้างไปแล้วค่ะ
มีแต่อันเปื้อน
บัตรเลย คนพี่ๆมาซื้อของหน่อยค่ะ แล้วมา บ๊ายบายก่อน
เดี๋ยวรอแป๊บนะคะ หนูมีอีกผืนนึงมันเปื้อนของ
มานี่มานี่มาข้างหน้าเร็วมาขอข้างหน้าหน่อย
ผืนนี้เปื้อนมากเลยค่ะ